ลุกขึ้นมากินดีๆอ่ะโอเคยังแบ่งให้น้องมันชิ้นใหญ่ไป พี่พี่ฟ้าดูสิ แต่ไอวาเขามีฟันแล้วล่ะ เตะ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  เขาก็ กัดได้
ก็เขียว แล้ว
อยากให้
ใช่ก็เขียวใช่เลยกินเลยค่ะ อืม
น้องพีอย่าปีน หมดแล้วลูกมีกระหม่ำมัมตลอด
น้องยังไม่หมด
อยากให้น้องพีถึงกล้องไลฟ์เขาจะแบบไปกดให้มันดับอะสิ น้อง
ยังไม่หมด
หมดแล้วนะเราไม่กินแล้ว
โอเค
โอเคกินให้หมดเถอะลูกไป ไอ้มา mini heart ทำไง เฮ้ยไอ้มาทำ mini heart เป็นเหรอ ที่สอง โอ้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 ระวังลูก
มามันนี่มัน
ไม่เอาไม่ดันหัวน้องแบบนี้ลูกหนูเล่นกับน้องดีๆสิครับเล่นกับน้องเบาๆอ่า
อ่าเบล
เอ้ย
mini heart อีกทีนึงดิ mini heart
โอ้ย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  ทำอะไร อัญญาอ่า น้องเป็นผู้หญิงนะ ไอ้วาลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะมาเม หน่อย sharing หน่อยเป็นพี่น้องกันแชร์กัน มามียังไม่มาลูกพ่อพูดไปงั้นแหละ
<laughs>
แสบแสบแสบ
ให้น้องกินนิดนึงได้ไหมน้องพี
แบ่งหน่อย sharing หน่อย อืม เออ
อืม ครับผม
อะไรของหนู หนูเป็นไร อืออือเออ ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณพี่ด้วยอ่ะขอบคุณพี่ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หืม
ครับบอกอัญญา อัญญาขอบคุณครับ
หืม อืมจุ๊บพ่อหน่อยได้ไหมคะ จุ๊บพ่อได้ไหม
แมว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 
อัญญาขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
แล้วก็
โอ๊ย อ่ะอัญญา อัญญาครับ
ฮะยังเหลือเหรอโอ้ครับใจดีมากเลย โอ้เอาเอาตรงนี้ขอบคุณค่าด้วยอัญญาอัญญานี่ไง
อ่ะ อัญญา
อัญญาอ่ะมาอัญญา โอ้พี่พีใจดีจังเลยอ่ะพี่พี อัญญา อัญญานี่ลูกเอาไหมคะขอบคุณพ่อก่อน <laughs> น้อย
อัญญาขอเรายังไม่เหมาะเลย
ใช่ ขอบคุณค่าก่อนเร็ว ไม่ขอบคุณไม่ได้กินนะ ไม่ขอบคุณไม่ได้ให้น้องตัวเองกินขอบด้วยเก่ง
งำงำ
ไม่ได้กินนะคะ เอาพ่อให้ไอวานะ อืมไอวานั่งตัก นั่งตักพ่อแล้วเนี่ย
โอเค
พี่พีใจดีมากเลยเห็นไหม
มันจะรู้คืนแล้วนะ
ไอวากินไหมคะ
จริงเหรอ
เอาไหมขอบคุณค่ะก่อนไหน ต่อไปต้องรักพี่เยอะๆนะคะโอเคโอเคไหมคะขอบคุณค่ะ
ลองดู
ขอบคุณค่ะ
พี่ว่าไม่ได้จัดเรา
ดูพ่อ
ฟ้าจะเข้าไปเหรอ
ไปไหน
พี่ฟ้าจะจะจะบินเหรอ
คุณรัตติยาส่งมาหนึ่งร้อยดู โอเคไหมลูก โอเคหน่อยสิลูก พ่อป้อนงั้ม อื
ไม่ได้จัดแล้วนะ
มคนสวย นี่
อุ้ย โอ้ย no no
วง
โอเคพี่ฟ้าไปเลยได้
จริงเหรอ
อือฮะ
เดี๋ยวเราไม่เอาอย่างนี้นะ no no no
พี่ฟ้า
อะไรเต็มพื้นหมดสงสัยเดี๋ยวฟ้าต้องเอาขายเลยเดสตินด้วยนะ
หรอ
เออ
ทำไมเก่งจังอะลูก
ขายเก่ง star thank you ว้า
พี่ฟ้าไม่จัดนะ
ว เก่งมากเล
ขายยังไงเดี๋ยวขายให้มันมีดูสิ
ย คุกกี้อะไรนะ
เกาะลงมา
เอลิซาซิมสัน
ไปแล้วนะ
five hundred
คุกกี้ปลาร้า
ฮะคุกกี้ปลาร้า
คุกกี้ปลาร้า
เอาไว้เลยนะ
โอเค ไหน
คุกกี้ปลาไหลเหรอมีด้วยเหรอ
เราไม่เราไม่เราไม่เคย
ไปไหน
ใส่ทิ้งขยะ
เคยเห็น
อ่ะ
รสชาติแบบคุกกี้ปลาไหลเลย
อืม
น้องน้องพี
นะ
อุ้ยนี่ไง
ถือ
อุ้ยอุ้ยระวังลูกไงพี่พีมาแล้ว
คุกกี้ปลาไหล
โอ้ยเบาๆลูก
คุกกี้เพชร
ต่ออะไร
เฮ้ยมันจะมัน
คุกกี้ขนม
อ่ะเป็นไรอยากอยากออกอยากออก มามีมาช่วยหน่อย
คุกกี้แอมเลต
น้องใหญ่ ปุ๊บทีเดียวอ่ะ
คุกกี้พิซซ่า
ทำไม
ประตู
ให้ทำอะไร
เราไลฟ์อยู่นะ
ไม่จืด
อุ้ย อ้าเลยอ่ะ
กี้บอ
ประตูอะไรแม่
คืออะไร
ประตูห้องลิซ่า
คุกกี้เกิ
โอ
อ๋อมันไม่ได้
ร์ล
้
ปิดมัน มันไม่ได้ล็อก
คุกกี้คน คุกกี้บ้าน
พีเอา เอาขนมปังมาแจกน้องด้วยนะ
อะไร
พี่ทีอยู่ไหน
น้องพีไป
คุกกี้โอเชียน
โยนพลังเลย
เอ้าทำไมโยนทิ้งล่ะ
คุกกี้แดง
เขาเขาคิดถึงเธอ เมื่อกี้น้องพี คุกกี้เลอเดสตินอร่อยไหม
คุกกี้
อะไรมาผ้าผ้าอะไรมาเช็ดด้วยนะ และ
ระวังลูกโอ้ยเดี๋ยวเท้าโดนลูกพ่อ
คุกกี้บอล คุกกี้บอล
ไอตัวนี้อร่อยนะทาร์ตอะ
คุก
พี่จีไปกินโดนัทหมดไปชิ้นครึ่งอ่ะ
เหรอ เมื่อกี้ทีกับพีช่วยเราค่ะ
ไหม
อืม
เออมันนี่เก่ง
อื ม
การกำกัน
จริงๆ
โอ้ย อืม ไปลูก อ่ามีคนบอกอย่าดูเจ้าแสบ นี่ไปไหน ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ หน้าตาไม่เข้ากับตรุษจีนเลยค่ะเป็นฝรั่งโดยเฉพาะเลยอัญญา พิธีไปไหนเนี่ยพิธีชอบปีกวิเวกอีกแล้ว <laughs> คนบอกใช่ไหมครับเอ้ยยายว่าหนูยิ้มให้กล้องเหรอแล้ว อ่ะไป คุณเบสตี้เบอร์รี่ส่งมาเก้าสิบเก้า ว่าไง
เอา
เก้าดวง คุณดรีมส่งมาสี่สิบ ระวังระวังระวังสิบเก้าดวงคุณดารารัตน์ส่งมาสิบดวง คุณศาสีส่งมาห้าสิบดวง ขอร้านแหละ ให้เห็นว่ะ เงียบ โอ้เงียบเลยได้ของกินแล้วเงียบเลยนะคะ อืม อ๋อฉันสรรหาเสื้อผ้าให้เข้ากับเทศกาลได้สวยสุดๆเลยค่ะเอาจริงๆนะ พวกเนี้ยกินเองเถอะลูก <laughs> ไม่ต้องแชร์หรอกว่า มามีออยฉัน โอ้ เดี๋ยวดูสิ พี่ฟ้าไหนดูสิไหนดูไหนดูแบรนด์นะสิแบรนด์อะไร ทาร์ตถั่ว
I gotta see everybody.
เออเหมือนขนมเปี๊ยะเนี่ย มีคนส่งให้นะ <laughs> อันนี้ร้านไหนอะข้างในเป็นถั่ว
ดูพี่ด้วย
ถั่วกวน
ทีละคนลูกมามีไม่ไหว ใส่เหมือนพี่น้องพี่อยากกัดมามี
น้องพี อ่ะ
จริงๆ
อัญญาอัญญาจริงๆมันไม่ทำปล่อย
เอาน้องออก
พี่กระแทกนะ
โอ้เอาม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 า เนี่ยแหละมันนี่ เอาน้องออกว่ะ
โอ้ยระวัง ไอ้น้องเพ
เดี๋ยวเด็กคนนี้เขาจะพูดอยู่แล้ว
ระวังระวังระวัง
น้องพี
น้องเจ็บลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กลับมาว่าน้องพีขี่คอหมามีเยอะแล้ว
เอาพอหยุดไลฟ์ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะได้เห็นด้าน <laughs> ด้านมืด
น้องพีทำอะไรอ่ะ
อ่ะก่อนโอโอเขาก่อนโอเขาก่อนเขาโดนพี่อ๋อนี่นี่นี่ เอ็มเนี่ยนี่